สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอของเราอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันในประเด็นที่น่าสนใจมากนะว่าเดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังว่ามันคือ มันที่มามันคืออะไรนะแต่ว่าหัวข้อของเราคือ ถ้าเราแบบ จะเรียนเขียนโปรแกรมครับ เราอยากจะเป็นโปรแกรมเมอร์เนี่ย เราจำเป็นด้วยเหรอที่จะต้องมานั่งเรียนพวกพื้นฐานหรือ Foundation ทาง Computer Science ทั้งหลาย โอเคปะอ่ะ เราขอ disclaimer ไว้ก่อนนะ หมายเหตุไว้ก่อนว่า ทั้งหมดนี้เป็นเพียงความเห็นส่วนตัวของเราจากประสบการณ์ของเราเท่านั้น โอเคปะมีคนอื่น โปรแกรมเมอร์คนอื่นอีกมากมายเนาะที่อาจจะมองเห็นภาพไม่เหมือนเรา หรือมีความเห็นที่แตกต่างจากเรา ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม โอเคปะ โอเค ก็ อ่ะ point ประเด็นนี้ก่อนคือ ที่มาของเรื่องนี้จริงๆก็คือว่าเราอะไปเห็นโพสต์ตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆในในกลุ่มที่ที่ที่แบบว่าเป็นกลุ่มโปรแกรมเมอร์กลุ่ม Facebook ต่างๆครับที่ที่เป็นของพวกโปรแกรมเมอร์ทั้งหลายเนาะแล้ว เราก็แบบเออเห็นอันนึงที่เขาเขียนประมาณถามประมาณว่า ถ้าเราแบบไม่ได้เรียนพวก Computer Science เลยครับเรา เราจำไปเรียนพวก Programming Tools เลยไปเรียนพวก Coding Tools เลยอะไรต่างๆ เป็น Programming Languages ต่างๆ เช่น Python เรียนเอ่อ Golang เรียน C เรียนนั่นเรียนนี่ต่างๆ เลยโดยที่แบบเราไม่ได้หมายเรื่องของพวก เอ่อหลักการหรือว่าเรื่องของพื้นฐานทาง Computer Science เลยเนี่ยมันเป็นไปได้ไหม อ่า นั่นแหละ มันเลยทำให้เรา เห็นคำถามนี้ขึ้นมาแล้วก็แบบ oh my gosh แบบปวดหัวจี๊ดเลย แล้วอีกอันนึงที่ทำให้กระตุ้นความแบบหนักหัวแบบ หล่นลงไปที่พื้นเลยเนี่ยก็คือ เราเปิดกลุ่มเนี้ยผ่านทุกวัน คือเหมือนกับใน Facebook Feed ของเรามันจะขึ้นแบบสไลด์ฟ้าวฟ้าวฟ้าวทุกวันเลยเว้ย เช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็นเลย คือ มันก็จะมีคนถามคำถามเข้ามาในกลุ่มใช่ไหมครับ เอาไม่นับไอ้พวกแบบไร้สาระไอ้แบบไอ้พวก พี เอช พี จะตายแปลว่ามัน จริงอันนี้ก็มีส่วนนะอันนี้ก็มีส่วนแต่ว่าโอเค มันจะมีคำถามประหลาดๆที่เกิดขึ้นมา แล้วก็ เออเป็นคำถามที่ถ้าเราลองเข้าไปดูในแบบเราลองคิดในมุมที่มันลึกขึ้นว่าทำไม คนหลายๆคนถึง ติดปัญหาแบบเดียวกันทำไมคนหลายๆคนถึงมี ideology เหมือนกันทำไมคนหลายคนถึงแบบมีความคิดบางอย่างที่ที่ที่เราเห็นค่อนข้างเยอะมาก แต่เราอะ ลองไปดูให้มันลึกขึ้นอีก คือเราลอง segmentation กลุ่มคนออกมาดูอะครับ ปรากฏว่ามันจะมีกลุ่มคนที่ที่ที่เขาเรียน Computer Science มากับคนที่เขาแบบเขาไม่เคยเรียนมาหรือเขาเรียนมาแบบ เอ่อหลักสูตรอาจจะไม่ได้สอน foundation เยอะมากเท่าไหร่อะครับ มันจะมีเราจะเห็นความแตกต่างของคน เอ่อสองกลุ่มนี้ค่อนข้างชัดเจนมากใน perspective ของการตอบคำถามทางทาง programming ทั้งหลายอะเนาะเออเลยแบบ ทำให้เราแบบอยากจะมาเล่า แล้วก็ตอบคำถามในเรื่องนี้ค่อนข้างมาก เพราะว่าเรามองว่ามันเป็น pitfall ตัวหนึ่งที่คนที่เรียนเขียนโปรแกรมส่วนใหญ่อะจะตกกัน โอเคปะอ่ะดังนั้นเพื่อจะตอบคำถามนี้อาการไม่ใช่เพื่อตอบคำถามนี้เรา เราจะตอบคำถามเนี้ยโดยการที่เราจะบอกว่า เอาในความเป็นจริงแล้วอะ ถ้าเกิดสมมุตินะ คุณแบบไม่เรียน Foundation of Computer Science เลย คุณเป็นเรียน coding เลยนะ คุณจะเขียนโปรแกรมได้ไหมคำตอบคือผมมองว่าได้ครับ ได้แบบได้ ได้แบบ แต่ <laughs> มีคำว่าแต่ลงท้าย แต่แต่คุณจะเขียนมันได้ในระดับที่จำกัดมาก โอเคปะเพราะว่า ถ้าคุณไม่ ไม่เข้าใจ Computer Science อะครับ คอนเซ็ปต์บางอย่างคุณจะขาดหายไป สุดท้ายแล้วมันจะเหมือนกับว่าคุณน่ะไปเรียนการใช้เครื่องมือ แล้วถ้าสมมติเขาบอกว่าจอบให้เราถืออย่างนี้ แล้วเราขุดดินลงไป เราก็จะทำได้แค่นั้น เพราะเราไม่รู้ว่าอ๋อ จริงๆแล้วจอบมาทำอย่างอื่นได้นะ หรือว่าการขุดดินเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ได้บ้างด้วยนะแบบมันสามารถขุดแบบหน้าดินอย่างเดียวก็ได้ หรือจะขุดให้มันลึกๆลงไปก็ได้ มันมีหลายวิธีการใช้งานมากๆ โดยที่ เราก็จะใช้งานได้แค่วิธีการที่เขาสอนเรามาเท่านั้น ถามว่าไอ้วิธีการสอนอย่างเงี้ย เราเห็นได้เยอะขนาดไหนคำตอบก็คือในประเทศไทยเองหรือต่างประเทศเองที่เราไปนั่งแบบ research มา เพราะว่าเราสอน programming ด้วยเนาะเราทำคอร์ส programming ด้วยเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีโฆษณา โอเคอะอ่ะเราทำคอร์ส programming ด้วยเพราะฉะนั้นเราทำพวก competitor analysis competitor analysis เออ <laughs> คือการวิเคราะห์คู่แข่งแล้วกันว่าคู่แข่งในประเทศของเราเราเขาทำคอร์สอะไรบ้าง เราจะได้ไม่แบบไปทับลายเขาอะไรเงี้ยครับ ซึ่ง พูดตรงๆก็คือว่า เท่าที่เราไปหามาส่วนใหญ่ มันจะเป็นคอร์สที่ออกแบบมาแบบ สอนการใช้ภาษาใดภาษาหนึ่ง สอนการใช้ tool สักตัวหนึ่ง ซะเยอะ ดังนั้น พอแบบไปนั่งลองเรียนดูลองไปลองซื้อเรียนเลยนะ ว่าถ้าเกิดสมมติแบบคนที่เขาไม่รู้อะ แล้วแบบเขาไม่มีพื้นฐานทาง programming เลย เขาไม่มีพื้นฐานทาง fundamental แบบ foundation of computer science เลยอะ คือคือเขาจะคิดยังไงอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งสิ่งที่ได้ก็ค่อนข้างค่อนข้างตรงกับสิ่งที่เห็นในกลุ่มโปรแกรมเมอร์ค่อนข้างเยอะมากแบบ เลยคิดว่าส่วนหนึ่งปัญหามันคือตรงนี้ด้วยอะไรแบบเนี้ย แล้วก็อีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าพอลองคิดลึกเข้าไปอีกว่าทำไม คนที่ทำคอร์ส programming หลายๆคนน่ะถึงเลือกที่จะทำวิธีนี้ทั้งๆที่ถ้าคุณเรียน com sci คุณจะแบบคุณจะรู้ว่าเฮ้ยมันสำคัญมากเลยนะ แต่แบบ คุณแบบพร้อมที่จะข้ามมัน มันมีสอง factor ด้วยกัน factor ที่หนึ่งก็คือว่ามันมีกลุ่มลูกค้าที่เขาต้องการความเร็วเว้ย เออ ซึ่ง กลุ่มลูกค้าหลักๆ เรามองว่ามันจะต้องมีประมาณ สอง กลุ่มใหญ่ๆด้วยกัน กลุ่มที่ หนึ่ง ก็คือกลุ่มที่เป็นพวกคนที่เป็นเรียน ซี เอส มาอยู่แล้ว แบบเรียน com sci มาอยู่แล้ว คุณมีพื้นฐานทางด้าน Computer Science มา คุณมีพื้นฐานทางด้าน Programming มาก่อน คุณเคยเขียนโปรแกรมมาก่อน คุณเคยใช้งานเทคโนโลยีในการเขียนโปรแกรมมาก่อน แล้วคุณอยากจะเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ อ่ะคอร์สเนี้ยเรามองว่ามันเฮ้ยมัน work มากเลยนะไอคอร์สพวกเนี้ยคือแบบเช่นเรียน Python ใน สิบ ชั่วโมง เรียน React ใน สิบ ชั่วโมงอะไรเงี้ยเราคิดว่ามันเป็นตัวที่ตอบโจทย์มากเพราะว่าคุณแค่เรียน syntax ใหม่ การที่มันจะทำอะไรได้บ้างอ่ะคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ถูกป่ะเพราะว่าคุณมีประสบการณ์จาก tools ตัวก่อนใช่ไหมครับแต่กลับกันปัญหามันจะตกไปที่คนที่ไม่มีพื้นฐานแล้วก็ไม่มีทักษะมาก่อน programming คือทักษะนะครับไม่ใช่ความรู้ดังนั้นมันไม่สามารถที่จะแบบเรียนใน ห้า ชั่วโมง สิบ ชั่วโมงแล้วแบบโอ้โหคุณแม่งจะ master เลยเออมัน it doesn't work that way โอเคป่ะ programming it doesn't work that way เออมันไม่มันไม่ได้ทำงานแบบนั้นใช่ไหมครับดังนั้นมันมันมีความแตกต่างตรงนี้ซึ่งพอคนที่ไม่มีพื้นฐานด้าน Computer Science อะครับแล้วไปเรียน tools พวกนี้ใหม่ๆสุดท้ายแล้วอ่ะมันก็จะเหมือนกับกลับไปจุดเริ่มต้นที่เราบอกว่ามันก็จะเหมือนกับเราเรียนใช้เครื่องมือสักตัวหนึ่งแล้วเราก็ใช้เครื่องมือนี้เป็นเลยแต่เราก็จะใช้เป็นแค่ในท่าที่เราเรียนมาเท่านั้นเราไม่สามารถแบบมีความรู้ที่จะแบบพลิกแพลงท่าของเราได้อะไรแบบนี้เนาะซึ่งมันมันก็จะเป็น pain point ที่เรามองว่าค่อนข้างสำคัญเพราะฉะนั้นคำตอบของคำถามที่เราเอามาคุยกันวันนี้เราถึงบอกว่ามันเขียนได้ไหมมันเขียนได้เว้ยแต่คุณจะไม่สามารถพลิกแพลงอะไรได้เลยเออซึ่งมันก็ไปต่อที่ว่าคนก็จะกลัวเรื่องของ ChatGPT คนจะกลัว แอล แอล เอ็ม ที่มันเกิดขึ้นมาอะไรแบบนี้ว่าเฮ้ยมันจะ replace งานกูได้หรือเปล่าวะในไองานพวกเนี้ยคำตอบของเรานะแม่งก็คือแม่งได้เว้ยแล้วมึงก็ควรจะกลัวด้วย <laughs> เออโอเคปะคือเรามองว่ามันมีความแตกต่างกันระหว่างความ coding กับความ programming โอเคปะคือคุณไม่ต้องรู้พื้นฐานทางด้าน Computer Science คุณไม่ต้องรู้เลยคุณสามารถ coding ได้โอเคปะคุณสามารถ coding ได้ซึ่งผมเท่าที่เจอส่วนตัวมามีคน coding ได้เยอะมากแบบเยอะมากอะแต่หาคนที่เขียนโปรแกรมได้จริงๆอะน้อยมากอันนี้เป็นเป็น fact ที่น่าตกใจสำหรับในหลายๆประเทศหรือเรามองว่าไม่ใช่แค่เมืองไทยอะมันมันเกิดขึ้นเยอะมากอะเออแต่แบบการที่เราจะไปหาคนที่เขียนโปรแกรมได้จริงๆอะมันมีน้อยมากคนที่เข้าใจโปรแกรมจริงๆมันมีน้อยมากคนที่เข้าใจธรรมชาติของ mathematics คนที่เข้าใจธรรมชาติของระบบต่างๆอะเรามองว่ามันมันมันน้อยมากๆเลยอะเออ <laughs> แล้วมันเป็น point ที่หลายๆคนอยากจะไปถึงแต่ดันไปไม่ถึงเพราะว่ามันติดหล่มตรงนี้มันเป็น pitfall ตรงนี้ที่เรามองว่ามันค่อนข้างที่จะมีปัญหาในการเรียนรู้ค่อนข้างเยอะมากเพราะฉะนั้น point taken ของเราก็คือว่า เอ่ออย่าสนใจแค่ coding ที่แบบเป็น tools เลยครับ แบบอย่าเพิ่งไปสนใจไอ้พวก programming language ต่างๆ ที่มันเป็นแบบ on trending หรือว่าถ้าคุณบอกว่า อ๋อ ฉันไม่ได้เรียนเพื่อจะเขียนโปรแกรมหรอก ฉันแค่แบบ เออ เรียนเอาแบบว่า certificate แล้วก็เอาไปทำอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยเออโอเค ก็เชิญตามสบายเลยฮะ ลิ้นเป็นให้อะไรฮะ เออแต่แบบ <laughs> ถ้าคุณแบบอยากที่จะเรียนเพื่อที่คุณจะมาเป็นโปรแกรมเมอร์จริง ๆ คุณต้องการจะผันตัวมาทำโปรแกรมเมอร์เลยจริงๆเนี่ยหรืองานทางด้าน Computer Science หรือว่างานทางด้าน Software Engineering ต่างๆเนี่ยครับ ผมยังมองว่า Computer Science Foundation ยังเป็นสิ่งที่โคตรจำเป็นและคุณจำเป็นที่จะต้องเรียนแบบ สิบ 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 ร้อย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 เลย ใช่ ไม่งั้นคุณก็จะไม่ต่างจากคนที่เขียนโค้ดส่วนใหญ่ในโลกใบนี้ ที่คุณก็ทำได้แค่ทำตามสิ่งที่คนสอนเขาสอนมาทำได้แค่นั้น เออ ทีนี้เลยลองคิดลงไปอีกหน่อยนึงแถมให้ก็คือทำไมการเรียน Computer Science มันถึงทำให้เรามี advantage เวลาเราไปเขียนโค้ดอ่ะ สิ่งที่มันแตกต่างระหว่างคนที่เขียนโค้ดได้กับคนที่เขียนโปรแกรมได้ มันมีข้อแตกต่างบางๆซ่อนอยู่อ่ะเหมือนเวลาเราเราเปรียบเทียบกับตัวเองง่ายๆแล้วกันก็คือ background ของเราเนี่ยเป็นเรียน Computer Science เราเรียน ไอ ซี ที เนาะเอ่อก็คือเป็นเราว่าหลักสูตรคณะเราแม่งไม่ใช่ ไอ ซี ที เว้ยแม่งเรียกเป็นชื่อหรูๆว่าแต่สุดท้ายเหมือนมึงเรียน Computer Science เลยเว้ยเออ <laughs> คือแม่งเรียน Computer Science ชิบหายเลยเลยเราขอพูดว่ามันคือเป็น Computer Science แล้วกัน เออ คือเราอ่ะเคยอยู่ในเราเขียนโปรแกรมก่อนที่เราจะเข้ามหาลัยด้วย แล้วก็เราก็เขียนโปรแกรมตอนที่เข้ามหาลัยด้วย แล้วตอนที่เราเรียนพื้นฐานอะไรพวกนี้แล้วเนาะ เอ่อ ภาพที่เรามองอ่ะ มันมีความแตกต่างค่อนข้างเยอะมากๆเลย เออ ก่อนที่เราจะเข้าเรียนกับตอนที่เราเรียนจบออกมาแล้วอะครับ คือภาพที่เราเคยมองกับ programming อ่ะ มันมันมันเหมือนกับว่าเราแค่เขียนโปรแกรมให้มัน works แบบสมมุติว่าเรามีโจทย์มา สมมติโจทย์คือ A ใช่ปะแล้วเราก็แค่เขียนโปรแกรมให้มันสามารถที่จะทำ A ได้ โอเคปะแต่พอเราเข้ามาเรียนนะครับ เรียนจบออกมาแล้วอะปัญหาส่วนใหญ่ที่เราจะเจออะใครๆก็ทำ A ได้เว้ย มีโปรแกรมเป็นล้านเลยทำ A ได้ เยอะมาก มีลิงก็ทำได้ เอา ChatGPT ทำมันก็ทำได้ ใช่ปะแต่ปัญหาที่เราได้ขึ้นมาจากการเรียนอะคือ แล้วในเมื่อเราทำ A ได้เหมือนกันคำถามคืออะไรคือ advantage ที่เราจะได้จาก A นี้ออกมาอีก เช่น เราจะ optimize มันยังไง มันใช้ resource เยอะขนาดไหน เพราะฉะนั้นโจทย์มันไม่ใช่แค่ว่าคุณสามารถหาคำตอบได้ถูกต้อง แต่โจทย์ที่คุณจะเข้าใจมากขึ้นหลังจากที่คุณเรียน Computer Science Foundation หรือว่าเรียน Computer Science ขึ้นมาครับ คือคุณจะรู้ว่า อ๋อ แม่งไม่ใช่แค่ถูกนะเว้ย แต่มึงต้องให้มัน efficiency ด้วยเว้ย มันต้องมี efficiency มันต้องมันต้อง works และมันต้อง efficient works เนี่ยมันคือแค่แบบ fundamental เลย มันคือแค่ mandatory มันคือสิ่งที่คุณต้องทำได้อยู่แล้วอะแต่ point ของการเรียนคือทำให้มันคุณรู้ว่าคุณจะ optimize มันยังไง คุณจะทำยังไงให้มันการันตีว่ามันถูกต้องแน่ๆ คุณจะเชื่อมันได้ยังไง ถูกป่ะ เพราะว่าถ้าคุณเรียน Computer Science เนี่ย มันก็จะมีวิชาพวก algorithm ใช่ไหมครับ ที่คุณจะได้เรียนรู้ว่าอ่ะถ้าคุณเจอปัญหาประมาณนี้เราจะแก้ปัญหาประมาณนี้ได้ยังไง และที่สำคัญก็คือ แล้วจะรู้ได้ยังไงวะว่าไอ้ algorithm ที่คุณทำเนี้ยมันถูกต้อง มันก็คือเรื่องของการ proof algorithm ใช่ป่ะ หรือแม้กระทั่งว่าเราจะทำให้มัน efficient มากขึ้นอย่างเงี้ย เราจะ handle memory ยังไง เราจะจัดการกับการเก็บข้อมูลยังไง คุณจะเก็บข้อมูลเป็น data structure ประเภทไหนที่ทำให้คุณสามารถที่จะพลิกข้อมูลได้เร็วขึ้น คุณสามารถที่จะทำให้คุณหาข้อมูลได้เร็วขึ้นใช่ไหมครับ พอคุณเริ่มเก็บข้อมูลเป็นแบบ volatile แล้วอะคุณก็ต้องเก็บเป็น non volatile เช่นเก็บบน database อะไรอย่างเงี้ย database คุณจะดีไซน์มันยังไง มันก็จะมีท่าในการดีไซน์อยู่เช่นการทำ normalization การทำ denormalization ถ้าคุณเรียนลึกเข้าไปใน database อีก มันก็จะมีพวก database engine ใช่ไหมครับว่าอ่ะ database ที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นภาพแบบนี้เนี่ย การทำ engine ของมันนะข้างใน engine มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง มันมี relational algebra คำนวณยังไงบ้างใช่ปะถ้าเรารู้ relational algebra คุณก็ไปนั่ง optimize query ได้ถูกปะทำให้การ query ของคุณเนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากขึ้น คุณเข้าใจ index คุณทำให้ร่นเวลาร่น resource ในการทำงานได้มากขึ้นไปอีกใช่ไหมครับ หรือถ้าคุณเข้าใจวิชา โอ เอส ต่างๆ การแบ่ง thread ต่างๆ การล็อกไฟล์ต่างๆ mechanic ที่เราใช้ในระบบ System ของเราเนี่ย เราก็สามารถออกแบบโปรแกรมมาเพื่อป้องกันพวก condition บางอย่างที่มันอาจจะเกิดขึ้นขึ้นมาอีกก็ได้ ใช่ปะเช่นการล็อกไฟล์ คุณรู้อยู่แล้วว่าการเขียนไฟล์มาทำงานแบบนี้แบบนี้ใช่ไหมครับ thread มันทำงานแบบนี้ คุณต้อง handle memory ยังไง พอพูดถึง thread parallel processing คุณก็ต้องไปนั่งคิดดูว่าถ้าคุณจะทำให้โปรแกรมมันทำงานได้เร็วขึ้นบน modern ซี พี ยู ที่มีหลาย core หลาย thread ยังไม่นับพวก asymmetric computing ใช่ไหมที่ใช้ ซี พี ยู core ไม่เหมือนกัน เช่น P core E core E อะไรต่างๆ ที่มันออกมาตามเนี้ย มันก็จะมีวิธีการ handle การ scheduling การเขียนโปรแกรมสำหรับการทำ multi uh, parallel processing อีกใช่ปะเออ เห็นปะว่า Computer Science มันค่อยๆ จุบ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 ขึ้นมาเรื่อยๆ มันเป็นพื้นฐานของการเขียนโปรแกรมในหลาย ๆ อย่าง ถ้ามองภาพให้มัน practical มากขึ้นอย่างเงี้ย เช่น อ่ะ คุณอาจจะคิดว่า เชี่ย การเขียนเว็บแม่งจะใช้ data structure เชี่ยอะไรวะ คุณไม่เคยคิดใช่ป่ะ ผมก็ไม่เคยคิด จนกระทั่งผมไปฝึกงาน แล้วผมเขียน React React เนี่ยมันเป็น library ตัวหนึ่ง คือแต่ละคนอาจจะมองว่ามันคือ library ในการทำเว็บสักตัวหนึ่งใช่ป่ะทำ front end ใช่ป่ะ แต่โดย basically ของมันแล้วอ่ะ มันเป็น library ตัวหนึ่งที่มันทำสิ่งที่เรียกว่าการทำ ดี โอ เอ็ม manipulation ใช่ป่ะ document document object modeling ใช่ป่ะ มันเป็นลักษณะของเป็น tree ไล่ลงมาตามแบบจุดต่างๆของหน้าเว็บเราใช่ป่ะ ไอ้ React เนี่ยมันจะเข้าไป manipulate ดี โอ เอ็ม ตรงนั้น เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจ data structure ว่า อ๋อ tree เนี่ยมันมีหน้าตาแบบนี้ คุณก็จะพอ get ภาพในหัวว่า อ๋อ ดี โอ เอ็ม มันหน้าตาแบบนี้ และไอ้สิ่งที่เราทำตรงนี้ มันไปแก้ตรงนี้นะ มันไป pick tree ตรงนี้ มันไป cherry pick มันไปเขย่า tree shaking ตรงนี้นะ คุณก็จะเข้าใจ foundation ของมันมากขึ้น คุณสามารถที่จะออกแบบให้มัน optimize ได้มากขึ้น ลด resource ได้มากขึ้น อะไรแบบนี้ หรือแม้กระทั่งว่า state management อย่างเงี้ย อ่ะ มัน มันมี tool ของมันถูกปะแต่ว่าถ้าคุณไม่เข้าใจการทำงานของมันอ่ะ สุดท้ายแล้ว คุณก็ทำได้แค่ตามท่าที่เขาสอนมาเท่านั้นเหมือนเดิม ใช่ไหมดังนั้นสุดท้ายแล้วเราเลยจะบอกว่าไม่ว่าคุณจะทำเป็น developer คุณจะเป็น software engineering คุณจะทำอะไรในในแง่ของคอมพิวเตอร์ครับ เราถึงบอกว่า computer science is very important มันสำคัญมาก ๆ ในทุกสายงานที่เป็นคอมพิวเตอร์เลยก็ว่าได้ ถ้าคุณเข้าใจมัน คุณจะฝึก skill สิ่งใหม่ ๆ พวกนี้ได้ดีขึ้น เพราะว่าอย่าลืมว่าอาชีพพวกเราเนี่ยมันเป็นอาชีพที่มันไม่ได้อยู่กับที่อะครับ เออ มันเป็นอาชีพที่มันมีเรื่องราวใหม่ๆ มันมี tech ใหม่ๆ มันมีท่าใหม่ๆ เกิดขึ้นในทุกๆวัน เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มีพื้นฐานมากพอที่เราจะไปต่อยอดไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นใหม่ได้ สุดท้ายแล้วมันก็จะกลับไปสู่pain point ที่หลายๆคนโพสต์เข้ามาจุ๊บอยู่ในกลุ่มโปรแกรมเมอร์ทั้งหลายว่าแบบเออเหมือนกับเขาไม่โตในสายอาชีพ หรือเขาไม่มีการฝึก skill ใหม่ๆ แต่เทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปอะไรแบบนี้ครับ มันมันก็จะเป็นปัญหาที่เราจะเจอได้ในโปรแกรมเมอร์วัยกลางคน อะไรเทือกๆนี้ที่ที่เราจะได้เจอกันในตามกลุ่มอะไรเทือกๆนี้ครับเราจะได้เห็นกันเออเพราะฉะนั้นเนี่ยการเรียน Foundation อ่ะมันถือว่าเป็นพื้นฐานที่สำคัญ และเป็นพื้นฐานที่ดีที่จะนำไปต่อยอดกับเทคโนโลยีใหม่ๆได้ เพราะต้องยอมรับว่ามันไปเร็ว และแน่นอนครับว่ามหาลัยหรือว่าที่เรียนในทุกๆที่อ่ะเขาไม่สามารถ catch up กับความเร็วกับ velocity ของการแบบเปลี่ยนแปลงได้ขนาดนั้นเอาตรงๆ สิ่งที่มหาลัยให้สิ่งที่เอ่อที่สอนข้างนอกให้อ่ะมันคือ foundation เพื่อให้เราจะไปเกาะ แล้วเราก็ค่อยๆ ปีนปีนปีนขึ้นไปได้นั่นเอง โอเคป่ะ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่เรียนอยู่แล้วรู้สึกว่าไอ้เชี่ยนี่แม่งไม่สำคัญเลยอ่ะเดี๋ยวมึงจบมาเดี๋ยวมึงรู้ <laughs> ถ้ามึงจับต้นชนปลายได้ เดี๋ยวมึงรู้เลยว่าไอ้เชี่ยนี่แม่งก็ใช้ไอ้เชี่ยนี่แม่งก็ใช้ไอ้เชี่ยนี่แม่งก็ใช้ มึงใช่ไหมมึงด้วยเหรอ มึงเหรอ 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 มึงเหรอเหรอเต็มไปหมดเลย เชื่อดิ เออ อย่าพึ่ง อย่าพึ่งแบบว่าตอแต่ใจ โอเคปะเออส่วนคนที่ยังไม่เคยเขียนโปรแกรมมาก่อนนะครับ เราแนะนำให้เริ่มจากอย่าพึ่งไปเรียนพวก programming language เราแนะนำให้ไปลองฝึกการคิดแบบ systematic ก่อน บอกถ้าคุณจะแก้ปัญหาแบบนี้ คุณจะมีวิธีคิดยังไง ถ้าคุณจะทำแบบนี้เฮ้ยคุณลอง list ได้ไหมว่าการแก้ปัญหาเนี่ยคุณต้องทำอะไรบ้างหนึ่งสองสามสี่ใช่ป่ะ นั่นคือสาเหตุว่าทำไมแบบ basic basic ถึงต้องเรียน flow chart เพราะว่า flow chart เป็น tools ตัวหนึ่งที่ทำให้เรา illustrate systematical thinking ได้ง่ายที่สุด ใช่ไหมว่าขั้นตอนที่หนึ่งทำอันนี้ ขั้นตอนที่สองทำอันนี้ ขั้นตอนที่สามเอ๊ะมีเงื่อนไขถ้าอันนี้เป็นอันนี้ทำอันนี้อันนี้อันนี้ใช่ไหมมันเป็น tools ที่ง่ายที่สุดในการ illustrate ไอเดียของเรา process thinking ของเราว่า มันจะแก้ปัญหายังไง ถ้าเราแก้ปัญหาได้ซึ่งเป็นเป็น skill ที่สำคัญมาก ๆ ของการเขียนโปรแกรมของการทำเป็นโปรแกรมเมอร์เนี่ย ไม่ว่าคุณจะไปเรียนภาษาอะไร มันจะไม่ใช่ปัญหาเลยครับ ถ้าคุณรู้ว่าสิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณกำลังพิมพ์อยู่เนี่ย มันคืออะไร โอเคไหมโอเค ก็วิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกัน เราฝากข้อคิดไว้ประมาณนี้นะครับ ก็ อย่ากลัวที่จะลองเนาะ ก็ลองไปก่อน ไม่ชอบค่อยว่ากัน โอเคไหม แล้วก็อย่าลืมว่า programming เป็น skill นะครับ เพราะฉะนั้นความอดทนผมมองว่าต้องมีประมาณหนึ่ง เพราะว่ามันไม่เหมือนความรู้ที่คุณสามารถอ่านแล้วคุณจำแล้วคุณใช้ได้เลย โอเคปะมันคือ skill มันมีชั่วโมงบินของมัน มันมีความอดทนกว่าคุณจะได้ skill นี้มา มันไม่ง่าย เหมือนคุณเล่นเกมเก็บเวลเลย โอเคไหมอ่า คุณต้องค่อยๆเก็บเลเวลคุณไปเรื่อยๆทำโจทย์ที่มันยากขึ้นเรื่อยๆ ได้เจอคนใหม่ๆ ได้เจอโจทย์ใหม่ๆ เจอท่าใหม่ๆ เจอเทคโนโลยีใหม่ๆ วันหนึ่งเรามองว่าคุณอาจจะสร้างเทคโนโลยีใหม่ก็ได้ คุณอาจจะเป็นคนสร้างเทคโนโลยีแทนที่คุณจะเป็นคนที่ตามเขา โอเคปะโอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันครับ ก็ถ้าแบบรู้สึกว่าฟังแล้วแม่งขัดหูขัดตา อยากจะคอมเมนต์มาด่า เอ้ยไม่ใช่ขอโทษ <laughs> คอมเมนต์มาแสดงความคิดเห็นนะครับ ก็คอมเมนต์ลงมาด้านล่างได้นะครับ อันนี้ก็อย่างที่บอกเป็นความเห็นส่วนตัว โอเคปะโอเค แล้วก็สุดท้ายครับ โฆษณาคอร์สครับ Fundamental Programming ครับ ก็พบกันได้ในเพจ Arnondora เร็วๆนี้ครับ สอนตั้งแต่ Basic Thinking เลย จนไปถึง Fundamental ที่คุณจะต้องรู้เพื่อที่คุณจะก้าวไปสู่การเป็นโปรแกรมเมอร์ได้ครับ โอเคครับ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย